สวัสดีครับมาพบกับช่อง DIY Baysri นะครับวันนี้ก็จะมา ทำบายศรีปากชามนะครับบายศรีปากชามที่ประกอบ ด้วยบายศรีช่อฟ้าใบตองอ่อนนะครับที่แรกกะว่าจะ ทำขั้นตอน ทำแม่ช่อฟ้าใบตองอ่อนให้ดูแต่ว่า เนื่องจากเวลาจำกัดก็เลยมาทำแบบวิธีขั้นตอนการประกอบให้ทำให้ดูเลยนะครับ กลวยที่เราใช้นะครับจะเป็นกลวยม้วนธรรมดานะครับแล้วก็จะยัดโฟมข้างใน ยัดโฟมแค่ส่วนล่างนะครับไม่ต้องเกลาให้มันเป็นทรงกลวยนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปพานที่เราใช้นี้ก็คือเป็นพาน ก้นลึกขนาด18เซนนะครับ ยึดกลวยให้เข้ากับพานให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็นำใบสีแม่ช่อฟ้าที่เราทำไว้นะครับมาประกอบ เราทำกลวยสูง ไว้นิดนึงนะครับเพราะว่าตัวใบสีของเราจะเป็นตัวใบสีที่สูงแล้วก็ ใหญ่นิดนึงนะครับ แล้วก็นำแม่ที่สองแล้วก็แม่ที่สามมาวางกะระยะ ให้มีความห่างเท่ากันนะครับ พอได้ระยะแล้วก็ ปัก เสียบไม้ลูกชิ้นนะครับไม้จิ้มลูกชิ้นให้ ยึดเข้ากับพานนะครับ เวลาเสียบเพื่อนๆควร ดัน ไม้ให้เข้าไปลึกๆหน่อยนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ไม้มันโผล่ออกมา ก็มาประกอบในส่วนของพานที่สองไว้นะครับ
มันจะได้ไม่รวม
ขั้นตอนต่อไปก็คือการ ประกอบตัวแซมที่เป็นแมงดานะครับเข้าไปในพานนะครับ ประกอบแล้วก็ใช้ตะปูเข็มนะครับปักยึด ให้เข้ากับพานนะครับ ส่วนปลายด้านบนก็ให้แนบเข้ากับกลวยก็ได้นะครับ ประกอบแมงดาให้ เสร็จเรียบร้อยทั้งสองพานนะครับ ในส่วนของแมงดานะครับมี ขั้นตอนในการเย็บอยู่ใน EP ก่อนหน้านี้นะครับ แต่ว่า แบบนี้ ส่วนของตรงกลางหรือว่าไส้ในจะเป็น กระพุ้งใบตองอ่อนทั้งหมดนะครับ ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะถนัดการทำแมงดาแบบไหนนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นขั้นตอนในการฉีดน้ำมันมะกอกผสมน้ำนะครับเพื่อ จะให้ บายศรีปากชามของเราสวยแล้วก็ มีความฉ่ำมีความวาวนะครับ ทำให้งานของเราอยู่ได้นานด้วยนะครับ อันนี้ จะเป็นขั้นตอนในการใช้สเปรย์ฉีดผมหรือสเปรย์แข็งนะครับฉีดเคลือบ ในตัวของมาลัยนะครับ เคลือบมาลัยไม่ให้มาลัยของเราเหี่ยวง่ายนะครับ สุดท้ายก็คือนำ ดอกไม้มาประกอบนะครับวันนี้จะใช้เป็นดาวเรืองเสียบด้วย ตรงกลางเสียบด้วยบานไม่โรยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีดอกบัวก็สามารถใช้ดอกบัวได้ครับแต่ว่าดอกบัว ควรใช้เป็นดอกบัวที่ดอกไม่ใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวจะบังแมงดาเกินไป จากนั้นก็ใส่มาลัยนะครับ ที่ลอยไว้ก็คือเป็นมาลัยซีกดอกรัก ที่เป็นของมาลัย ส่วนของกลีบสีขาวแล้วก็ ส่วนของไส้แกนสีเขียวนะครับ ในส่วนของยอด บายศรีนะครับก็จะใส่ ดอกบัวนะครับ ดอกเล็กๆรองด้วยดอกบานดอกดาวเรืองนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะคะบายศรีปากชาม นาคราชหรือว่าบายศรีปากชามช่อฟ้านะครับ ลักษณะจะเป็นเงางานใบตองอ่อนนะครับผสมผสานกับงานใบตองแก่ ฐานที่เสร็จสมบูรณ์ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมในช่อง DIY Baysri ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งกดติดตามไว้นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆในที่ผมจะทำลงต่อไป วันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ